แหล่นะ
บากใส่บรรพับ
โอ้ นางขูด โอ้ทาสีแล้วแดงงามมาเลยเนาะน้องละ
โดย
งามอ่องตองเลย น้องแหล่ฮะ
นอกเวลาไปเลย
อืมทางในก็สิเปลืองปูนในจังหน่อย จะว่าสิบศอกพุ่นไปจักบ่
บ่ดอก
หอดบ่
สี่ซอก
ก่อยสี่บ่ก่อยสองบ่นี่นะ อ๋อ ก่อยสองสอบแล้ว กราบทักทายสบายดีกันเบิดสุขุสุคนเนาะว่าพี่น้องอยู่ฝั่งลาวกับพี่น้องอยู่ฝั่งไทยกับต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาแล้วพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มาทางเฮือนน้องเข็มเนาะ เห็นทางสร้างเพิ่นพากันมา มาติดหน้าต่างบ่หรือว่ามาติดกระเบื้องพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละไปเบิ่งนำกันพี่น้องความคืบหน้าว่าเพิ่นพากันมาเฮ็ดอีหยังคือมากันเบิดทุกคนแท้มื้อนี้เนาะ เฮามาเฮือนน้องเข็มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยังบ่ได้แวะเข้าเฮือนน้องไอเดียเพราะว่าสร้างเพิ่นบ่เห็นไผเลยอยู่หาสบุญก็เลยมาพี่ซะก่อนเนาะ พุ่นแหละพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังติดบานประตูหรือว่าติดกระเบื้องกันพี่น้อง ไปเบิ่งความคืบหน้ากัน ก่อนอื่นก็ถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันเลยบาดนี้ มาฮอดแล้ว โอ้ท้องฟ้ามื้อนี้ปลอดโปร่งเลยมื้อนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เฮ็ดจั่งใดเด้บัดนี้เนาะ อืม อืมสบาย สบายดีเด้อเฮ็ดพี่สังบัดนี้ โอ้ โดย ติดกระเบื้องแล้ว อืม
เอาเก็บขึ้นคนออกก่อนเด้อ เราเคยปูแล้ว
สบายดีเด้อ ปอ
โอ้ยสบายดี
เอาแบบนี้
อืม ทางไอ้แก้วเพิ่นสิพากันเตรียมไปไสบัดนี้
ก็บ้านนะ
อืม
เรือไฟ
ทางอ้ายว่าอยากได้อันสีมาตัดประตูบ่ยันบ่งามซะบ่โอ้
ทาสีทาสีน้ำมัน ทาสีไม่ดู
แต่แต่ตัวนี้น่ะยันบ่เข้ากันแบบนี้บ่มันบ่งามบ่จ้ะบ่
เพราะว่าบ้านบ้านก็ใส่สีเนี่ยวงกบมันเว้นของวงกบ
อ้ายเลยอยากมาตัดให้งาม
โดย
ก็แล้วแต่ได้สาให้ทางซั่นอ้ายซื้อมาเลยเด้อซะเด้อ
โดยโดย
ให้อ้ายเพิ่นซื้อมา ออกสิออกข้างนอกวันนี้กินข้าวแล้วบ่
กิน
เป็นจังได๋ทางเฮือนน้องไอเดีย
มีเดียเกิดเงิน
ยังแต่เสร็จอันนั้นบ่ยังเสร็จอันแนว
โดย
เว่ไปอยู่บ่เห็นคนก็เลยกลายมาพี่เลยน้องก็ได้
ตอนแรกแม่ไป
อืมเจ้าสิไปตอนนี้บ่อืมไปกับน้องหล่าบ่ โอ้เพิ่นสิออกไปเวียกจังหน่อยเพิ่นน่ะเอ้โทรศัพท์เฮียได้น้องหล่า ว้าเพิ่นอันอันนี้แหละเนาะวันนี้เบิ่งดูเว้าพรเป็นนี่ได
งาม
งามบ่ <laughs> อืม ใครอยู่ตัวนี้บ่มีลายบ่ลายคือกันบ่
บ่มีลายตัวนี้
มีกูแวก็ได้
อืมปูไปใดก็ได้บ่
มันก็มีปีตามสอนมันอยู่
แต่แต่ว่าลูกศรมันก็มีแต่มันไปคนละแผ่นเนาะ
ตอนนี้มัน ลายกันลายลายลายแตก
อืม <laughs> ลายแตก จะได้สิว่า เอฟ ซี คือสิว่าใส่ปูนลายแท้ค่ะบ่ใส่ทั้งนี้มันผัดค่อยบัดนี้เนาะ โอ๊ยตายโว้ยเกือบเบิ่งเด้อ <laughs> เกือบเกือบอะเพราะว่ามัน
มันเพื่อนเรือนมันมันก็
อืมเฮือนเพิ่น
เท เทเทหลังเก่าก็บ่ได้จับระดับเพิ่นว่าเพิ่นจับระดับก็ยังบ่ได้จับ
อื ม โดยก็สินั่นปูนเนี่ยจักหน่อยเนาะ
<laughs> บ่ได้จับหลังเพิ่น เรื่องนี้มัน
อืมๆ ก็เริ่มมาเทมา
กะมาออกข้างนอกก็บานแล้ว
อืมบัดออกมาทางนอกนั่นมันสิหนาแต่ในห้องเนาะเพราะว่าในห้องนี่มันค่อยค่ะ ผสมจักสอบแล้วนี่ สองสอบบ่อืม เออน้องดาวนี่ขยันเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เออ นี่เห็นอยู่ในเลยว่าซั่นโอ้ทางไอ้แก้วเพิ่นก็สิไปนั่นก่อน อืมเสียงหยังแด้ปอกๆอยู่นี่ไปเบิ่งก่อน อืมน้องเขยทองกับน้องเหล่เนาะ เออ เฮ็ดหยังน้องเหล่นะ
อันนี้บากใส่บรรพับ
โอ้ นางขูด โอ้ทาสีแล้วแดงงามเลยเนาะน้องละ
โดย
งามอ่องตองเลย น้องเหล่เนาะ เบิดเบิดบ่สี
ยังไหม
อ๋อ ไปไหนน้องเสือทองคือบ่ปากบ่ตีงแท้กินข้าวเช้าแล้วบ่ กินกับหยังมื้อนี้ข้าวเช้า หืม
โอ้เลยกินกันยัง
เออทางน้องเหล็กคุณค่ะ
กับแกงไก่
แกงไก่โอ้น้องเสือทองบ่จักแกงไก่ที่ว่าแกงหน่อไม้กับแกงไก่ซ้ำกันบ่ <laughs> อืมเพราะน้องเหล็กสิติดบานเลย
โดย
ใส่บรรพับเลย เก่งไหนน้องเหล่ เฮ็ดเวียกไว้พร้อม น้องเสือทองก็เก่งคือกันขูดปูนกอดกอดอยู่ ยันทาสีบ่เข้า บ่ออกมาเลาะทางนอกก่อน เริ่มติดกระเบื้องแล้วพี่น้องเนาะเริ่มติดทางอันนั้นเพิ่น มาเลาะเบิ่งทางพี่ก่อน อืม เอา วันนี้เพิ่นมาเฮ็ดบิช้างอยู่นอกผู้เดียวบัดนี้ มาขูดมาขูดวงกบบ่ อ๋อ ขึ้นห้านแล้วบัดนี้ขึ้นห้านหมอลำ <laughs> ไอ้พูดยังบ่มาบ่
บ่เพิ่น
โอ้ยเป็นจังใดเด้เนาะ
ยังบ่ได้มา
เป็นจังใดหยุดหลายมื้อได้นี่เศร้าแล้วบ่จังใด
เซาแล้วเพิ่นไปหาเลาะเลย
หาเลาะแล้วอ๋อยันมื้ออื่นเรามาเนาะ อ่ะเห็นยังเนาะ โอ้เพิ่นสิมาหาเซาะอันนี้ออก อืม ทางอ้ายแก้วเพิ่นสิไปซื้อไปหาเอาน้ำเย็นมาให้ทั้งน้องๆเพิ่นกินก่อนบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำเย็นเข้าให้เพิ่นก่อนหิวแล้วล่ะเด้อ สบายดีแล้วลูก เออไปหิวเอาซื้อสมพักนี่พี่น้องกับซีนหมู ไปเอาน้ำให้ให้น้องๆเพิ่นก่อน ไปไปไปนี่แหละรถจังไงจังมาเอา ไปก่อนพี่น้องเลยบัดนี้ อ่ะอ่ะไปไปให้กิน อ่ะ
ใจเด้อ
ไปหมักแตงล่างก่อนเด้อ
เลย
อ่ะ ใช้ทำอันนั้นเด้สมพักนี่ อ่ะไป เอาไป เดี๋ยวสิเอาน้ำนี่เข้าให้ก่อนไป
ใจเฮ
เออนั่งคู่เลยบาทนี่
เอาลูกหมูมากัดง่ายๆมันไวแน่
เปิดไปนี่มันยากได้บัดนี้ติ
บ่ยากแต่ว่าช้า
มันสาบ่ เออไป ตายลืมนะ พี่เด้อน้ำเย็นอยู่พี่เด้อ อืมอยู่พี่เด้อพี่เด้ออันใส่กระติกน้ำก้อนเนี่ยมาใส่น้ำก้อนให้เพิ่นสิกินน้ำหวานเนี่ย มันเปื่อยบ่แหละ พี่เด้อน้องแหละน้ำส้มน้ำหวานอยู่พี่เด้อ อืม อืม นี่ซื้อมาให้ทางน้องๆเพิ่นกินกัน กระติกนั่นน่ะมาใส่น้ำก้อนให้เพิ่นกินน้ำมันนี่กับจอกแจกนะหามาเมียน อืม เฮ็ดกินยังมื้อเช้านี่นะ
ไก่
โอ้ไก่ไม่ได้ซื้อเอา
เออ
เอา จักเสร็จที่ได้กิน
ไก่ให้เฮ็ดแกง
อืมอันนี้ถามเขาเจ้าเด้อเพิ่นจะกินแบบใด ซื้อสิ้นหมูแสนซาวพี่น้องเอ้ย โล โลปลายซื้อผักกะหล่ำแน่ ตั้งไว้จักเพิ่นเฮ็ดกินได้ใดละจักสิลาบสิก้อย โอ้สมผักตากแดดนี่เบิ่ง นั่นเด้เอาไว้ห่มก่อน คือสมผักสามถุงสิบพันแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย สบุนนี่มากินสมผักแห้งโรคกระเพาะถามหา แต่สมผักสมนี่มี โอ้โต ยำเลยพี่น้องเอ้ย ทางน้องเละกำลังติดบรรพับ อ้าวอยู่ทางเพื่อนน้องโบก็มีคนไปอีกอยู่บ่
โดยเขาทางพ่อเพิ่นไป
อื ม อืมอืมอืม อยู่พุ่นสองคนบ่
ผู้น้องก็ยัง
ระวัง ระวังเตลินใช่เจ้าของเด้อ
โดย
อืม เฮ็ดของเหละเก่งเลยเฮ็ดเป็นหลายแนว บ่ฮ้อนบ่จังบ่เปิดพัดลม
ก็อยู่ได้แหละ
<laughs> ฮะบ่มีปลั๊กไฟบ่ เออเบิ่ง สิ ฮ้อนได้น้องเหล มันฮ้อนนะน้ำเย็นเด้อน้องเสือทองโอ้ โอ้น้ำส้มน้ำหวาน อืม ทางพี่น้องดาวนี่สิเป็นสร้างติดอันกะโลน้ำบาพรแน่น้องดาวนี่ เก่งไหน ซ่อมไว้ประเทือนเจ้าของแหละบ่ต้องจ้างไผ
ดีบ่
โอ้เป๊ะเลย สิติดไว้กว่าเฮือนน้องไอเดียอยู่มันบ่มีลายเนาะ ตัวนั้น ตัวนั้นมันลงหน้าลงหลัง <laughs> โอ้
ฮะ
เพราะว่าทาง
ดีบ่
ทางในมันมันค่อยเพิ่นว่าก็ต้องโป้ปูนจักหน่อยทางนอกนี่ออกมาสิบ่อันนั้นลายไปได้บ่พอเนาะ
โดย นอกบ่นานเลย
อืมทางในก็สิเปลืองปูนแหน่จักหน่อย จะว่าสิบศอกพุ่นไปจักบ่
บ่ฮอดดอก
ฮอดบ่
สี่ซอก
ก้อยสี่บ่ก้อยสองบ่นี่นะ
โดยโดย
อ๋อ ก้อยสองศอกแล้ว เป็นสร้างแต่น้อยแล้วบ่พออายุเศร้าเศร้าเท่าไหร่ก็
ชาวซีชาวหา
สิบห้าปีเป็นเปิดบัดคันมีเฮ็ดเฮือนเจ้าของนี่บ่ต้องจ้างไผเลยเนาะบ่พร
โดย
มีแต่ซื้ออุปกรณ์ การจ้างก็ผู้เดียวมาซ่าเท่านั้น คนเป็นนี่เฮ็ดเฮือนเจ้าของบ่ต้องจ้างอีก น้องดาวต่อไปก็จะเป็นสร้างคือกัน คนปูนเก่งยำ กล้ามใหญ่แล้วเผื่อแล้วเฮือน <laughs> นั่นไก่ทองก็เป็นสร้างตอนนี้กำลังขูดปูน <laughs> ทางน้องเพิ่นเออ เฮ็ดกระเบื้องเรียบร้อยเลยบานกะสิติดเลยนั่ง น้องเหล่กำลังอัน อันนั้นอยู่ กำลังขูดกอดแก๊ดอยู่ผู้เดียวแล้ว เมาผู้เดียวเลยบ่น้องเหล่
โดย
อืม ระวังมือเด้ น้องเหล่บ่เปิดพัดลมน้องเหล่หนาว <laughs> ออกไปเบิ่งทางอันพอน้องเข็มกัน เฮ็ดเบิ่งจักหน่อย อ่ะเป็นยังไง ป้าพี่บาดมันแห้ง เรียบเลยอ่า ปานยังผู้ อืม เดี๋ยวสบุญสิซื้อบรรพับมามื้อนี้บ่ได้ซื้อซ้ำมื้อนี้ กายเลยมื้ออื่น มื้ออื่นนี่อาจสิมาสวยแหน่จักหน่อยมื้ออื่นนี่ ฝนจะเฝ้าตกของใครน้องเข็มไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ เออ <laughs> อ่าทั้งแม่มันว่าโอ้จะไปให้น้องเข็มคิดหยังไงหาเงินได้จังซื้ออ้าวเพิ่นว่าบ่แม่นของเฮา
ไปโรงเรียน เลย นั่นแหละว่าคืนนี่นะ
<laughs> เออให้ลงห้ำโรงเรียนหากมันก็ตัดไว้ใส่อันต้ม
อดอ้าวว่า
ปูต้มปลา
อัน หาเงินได้ก่อนเพิ่นว่า
อืมเฮาเฮ็ดเฮาเข้าเรียนโรงเรียนแล้วก็หาเงินจังซื้อ
เพิ่นคิดอีตนพ่อ
อืม
คิดอีตนพ่อเห็นพ่ออันได้ไปหันไปนี่พอได้พ่อได้ขี่
อืมเอาเฮ็ดจั่งใดเฮามันบ่มีเด้เฮาบ่ได้ส่งเพิ่น
เลย แล้วพ่อว่าอย่ามันลูกเอ้ยว่าหาเงินได้ก่อนตัวใหญ่ก่อนพ่อว่า
อืม อืม
เพิ่นว่า
อ่ามันมันบ่แม่นของเฮาเฮาก็ได้ขี่มันโดนได้คิดว่ายืมรถเพิ่นมาขี่ก็แล้วกัน
เลย
<laughs> เอาไว้ใช้ต้มหากผักหอม โอ้โหมาทางนี้มันอยากมีเสียงตู้รบกวนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยลบไปทางพุ่นก่อน เฮ็ดให้เราปลูกมะพริกมะเขือ อ่าแต่พี่ พาเลาะเบิ่งรอบๆ อืม อืมเดี๋ยวติดเด้ มีแต่ส่วนอัน ที่ดินใส่ นี่แหละ
มูลเหงามันจะหน่อยเพราะ
อืม
น้ำบ่บ่ม
อืมแม่น ก้อนขี้ดินมันอันนั้น เอ๊ะทางไป พี่น้องเอ้ยทางสบุญก็ ทางอันเนาะ ทางอันไอ้แก้วเพิ่นก็ อยากได้สีเป็นสีเปลือกมังคุดว่าซั่นเนาะว่าอยากมาตัดขอบวงกบเพิ่นว่ามันจะงามว่าซั่นเนาะ ก็เลยให้เพิ่นไป ให้เพิ่นไปซื้อเอาว่าซั่น มันบ่ฮู้ว่าทางอ้ายเพิ่นสิซื้อมาเท่าใดเนาะฟังเบิ่งอ้ายเพิ่นมาแล้วก็ จั่งสิเอาเงินให้เพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่า สีโตอันนี้นะเรือใส่บ่ ตัวนี้อะ ว่าที่แรกว่าสิเอาเมื่อเปลี่ยนเอาว่าซั่นทางอ้ายเพิ่นเพิ่นอยากทามื้อนี้ ก็เลยตัวนี้เป็นอันเรือแต่ว่า เรือกระปุกน้อยนึงเนาะ เรือกระปุกน้อยนึงแต่ว่าตอนคันว่าทามื้ออื่นนี่สิเอามื้อเปลี่ยนเอาว่าซั่น แต่ว่าอ้ายว่าอยากอยากทามื้อนี้ให้มันแล้วเลยเพิ่นว่าก็เลยไปซื้อเอาตัวใหม่ อันนี้เฮาก็ไว้นั่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็มาฮอดในตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิกลับไปทางเฮือนน้องไอเดียพุ่นแหละเฮาก็ได้ เออ มาทาแล้วงามคักอันนี้มันออกอ่ำๆเนาะ มันไหม้คนละไม้เพื่อนน้องไอเดียผัดเป็นไม้อันแค้นหินอันนี้เป็นไม้ไม้จิกบ่ มันเป็นไม้จิกหรือไม้หั่งนี่แหละเนาะบ่จัก ทางน้องดาวบ่จะกลับเด้อน้องดาว เบิดสองแล้ว โอ้ เก่งอะไร เบิดสองกับ สองกับยังสองแผ่น โอ้มืดแท้อันนี้ เป็นสีชมพู อืม อืมพอเพิ่น ติดแล้ว ฮ่า โอเคบัดนี้พี่น้อง สบุญกา สำหรับคลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเนาะถ้าพอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็เพิ่นมาติดตากะโลแล้ว ติดในห้องก่อนว่าซั่นจึงได้เก็บเครื่องเก็บของจึงได้มีบ่อนอยู่บ่อนนอน เอ้ทางนี้เข้าไปกินเด้อน้ำเย็นเด้อ เนาะพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณไปทาง เมนูคำสอนคือเก่าเด้อเนาะที่ว่าฝากเงินมา เฮ็ดเฮือนให้น้องเข็มซ้ำเฮ็ดเฮือนใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนเพิ่นนี่บ่เป็นตาเอาเลยรื้อใหม่เบิดเลย ทว่าบ่ได้ก่อขึ้นเท่านั้นเนาะก่อก็ก่อก่อห้องเพิ่ม ก็เบิดบักหลายเด้ บัดแล้วทั่วบ่ดีก่อนสิรวมให้พี่น้องฟังว่าเบิดเท่าใดเฮือนของน้องเข็มเนาะทางเฮือนของน้องเข็มนี่ สิไล่ง่ายพี่น้องเพราะว่าทางแม่เพิ่นผู้เดียวเลยเฮือนน้องเข็มนี่ เฉพาะเฮือนน้องเข็มนี่เป็นทางแม่หนูคำสอนคนเดียวเมาคนเดียวเบิดเลยเนาะ ใจบุญกุศลคักแน่พี่แม่หนูคำสอน แม่นเพิ่นออกมาเลย แต่ว่าเฉพาะห้องน้ำนี่อีกผู้ใหญ่ผู้หนึงแต่สาวบุญก็ยังบ่ได้เว้ามาร่วมกันเพราะว่า ว่าสิสั่งเสากับท่อมาเสายังบ่แห้งเพิ่นว่า ก็เพียงเฮือนนี่เป็นของแม่เพิ่นเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะขอบบุญขอบคุณแม่หนูคำสอนเด้อที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้แม่ ให้แม่และครอบครัวของแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่สุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อแม่เด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเนาะ ให้แม่ ให้มาสำใดก็กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะทางแม่หนูคำสอนขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนและคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี